ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้เราจะเป็นหนูของหม่ามีมันไม่น่ารักหรอคะ
ไม่น่ารักหรอก
มันไม่น่ารักหรอคะไม่ถูกใจหรอ คะ คะ มาต่อไปนี้จะต้องเรียกว่าหนูกับหม่ามีนะครับ หนูกับหม่ามีหม่ามี
เป็นยังไง
อ๋อแล้วโค้ชเป็นณิชาจะต้องแบบว่า สมมติว่านี่เป็นโทรศัพท์มือถือแล้วกันก็จะแบบ สมสมมตินี่เป็นโทรศัพท์มือถือสมมติว่าเราจะจะถ่ายทำ story ก็จะ
ไม่เคยแบวพี่ไม่เคยแบว เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ่ายทำแบบมินิซีรีส์อ่ะหรือว่าถ่ายทำมินิซีรีส์อยู่คนเดียวคือถ้าณิชามีกล้องตัวเดียวคือแบบเป็นมินิซีรีส์ได้นะก็แบบ
ไม่
เป็นไรอ่ะเป็นไรก่อน
เธอเป็นอะไรก่อน
เป็นไรเอ่ย ฮะ บะหมี่เห็นด้วยหรือเปล่า
ไม่เห็นด้วย
ว่า ว่าหนู หนูเนียนหรือเปล่าหนูแบบ หนูแบบคอสเพย์คนอื่นได้หมดเลยนะครับ cover ได้หมดเลยใช่
มีความภูมิใจนะเขาเรียกว่าอะไร talent
เออ ไม่ขอช้างขอมาแต่ขอโอ้ยเล่นบ่อยเกินซ้ำ
อืม
ซ้ำเกินไปแล้วนะมาหมีบ๊ายบาย สวัสดีนะสวัสดีนะมาหมีกูไนท์